งเนี่ยเขาจะไหม้เร็ว นี่ค่ะ เพราะว่าในน้ำพริกมันมีขิงมีข่า นะ มันก็จะมันมันจะกระเด็นด้วยนะคะทุกคน เราต้องทำ ไฟอ่อนที่สุดนะคะ เนี่ยให้เขาหอมผัดให้เขาหอมนิดนึง นะคะ ผัดให้เขาหอมนิดนึง อันนี้ก็กลิ่นหอมแล้ว หอมนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอา เอาใบมะกรูดทิ้งลงไป ที่อังกฤษนะคะ ใบมะกรูดก็ เขาก็ import มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ช่องฟิตไว้ เวลาจะเอามาใส่อาหารแล้วก็ออกมาล้างนะคะ ออกมาล้างใช้ได้ค่ะ หอมเหมือนกันใช้ได้ อันนี้เราก็เคี่ยวกะทิต่อนะ เราก็จะเคี่ยวกะทิต่อไป โอเค วันนี้เราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ เขาเรียกว่าพอกลอยนะคะ เนื้อหมูล้วนๆนะคะ ไม่มีมันนะคะ แล้วก็จะมาสไลด์เขาเป็นคำๆนะคะ สไลด์เขาเป็นคำๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้เนื้อหมูอย่างดี เนื้อหมูที่อังกฤษเนี่ยไม่แพงนะทุกคน เปรียบเทียบกับเนื้อหมูที่เมืองไทยนะ เนื้อหมูที่เมืองไทยแพง เวลาจะกินหมูกระทะทีก็ต้อง กลั้นใจซื้อนะที่เมืองไทย ที่นี่หมูไม่แพง เอ่อหมูราคาถูกที่เนี่ย หมูเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ไม่แพง คนอังกฤษส่วนมากเนี่ยเขาจะกินเนื้อวัว เขาจะชอบเนื้อวัวนะคะ แต่คนไทยเราเนี่ยชอบกินเนื้อหมู มันก็เลยเสร็จเรา เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยเราทำได้หลายอย่างนะคะทุกคน อาหารไทยเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ใช้เนื้อหมูเนาะ เวลาซื้อมาบางทีเราก็จะซื้อมาก้อนใหญ่ๆนะคะ เราก็จะหั่น สไลด์สไลด์แล้วเราก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้นะ ใส่ช่องแข็งไว้ แล้วก็เอามาออกมาทำกินเป็นเป็น portion นะคะ อ่า แล้วก็จะหั่นที่มันเป็นเนื้อเศษเนื้อแข็งออก เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเนื้อหมู เราจะแกงแดงใส่สับปะรดนะคะ อร่อยอร่อยนะวันนี้ พอเราเคี่ยวน้ำพริกแกงให้หอมแล้วเราก็ เอามาเทใส่ในหม้อ ในหม้อกะทินะคะ ในหม้อน้ำกะทิที่เราเคี่ยวแตกมันแล้วนะคะ เคี่ยวต่อไปอีกหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำตาลปิ๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวใส่นะคะ ที่บ้านนี้ใช้น้ำตาลน้ำตาลปิ๊บนะคะเขาจะได้นุ่มอร่อย ถ้าเราใส่น้ำตาลน้ำตาลทรายขาวเนี่ยมันจะมันจะแป้มแล่มมันจะไม่อร่อยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปิ๊บ เขาจะอร่อยกว่า น้ำตาลปิ๊บ อ่าเสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำปลาใส่ลงไปความแซ่บ ขาดน้ำปลาไม่ได้ค่ะ แล้วก็ที่บ้านนี้มีสูตรความนัว เราจะใส่น้ำมันหอยเหยาะไปนิดนึงนะคะ แกงทุกแกงนะคะถ้าเราเหยาะน้ำมันหอยเนี่ย มันจะนัวอร่อยนะคะ อันนี้อันนี้เป็น เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แล้วก็ พอน้ำกะทิเดือดอีกสักหน่อยนะคะ เดือดอีกสักหน่อยแล้วก็จะใส่ เอาเนื้อใส่ลงไป เราจะเอาเนื้อหมูใส่ลงไปนะคะ เปิดไฟให้มันแรงนิดนึงแล้วก็ เราก็จะเอาเนื้อใส่ลงไปเนื้อหมูนะคะวันนี้ใส่วันนี้เราใช้เนื้อหมูแกงแดง ใส่ลงไปทีละน้อยเลยค่ะ แบบนี้เลย ถ้าเราใส่ถ้าเราใส่ครั้งเดียวเลยเนี่ยมันจะขาวนะคะเราต้องใส่ทีละหน่อย เนื้อเราต้องใส่ลงไปทีละหน่อยๆนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับการทำ แกงแดงนะคะวันนี้ รับรองออกมามันจะแซ่บนัว เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ไพน์แอปเปิลหรือว่า ใส่สับปะรดไปข้างบนเลยนะคะ สับปะรดเนี่ยดีจะทำให้ อาอาหารเราไม่คาวนะคะ อาหารที่เราทำเนี่ยมันจะไม่คาว เราก็เปิดไฟแรงๆอีกนิดนึงนะคะ เปิดไฟแรงอีกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ เราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝา แล้วก็จะเอาฝาเขาปิดให้เขาสุกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยมาเช็คดู โอเคค่ะ เราก็จะมาเช็คดูแกงแดงของเรา น่าอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แกงเนื้อหมูใส่สับปะรดนะคะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวสวย อร่อยอร่อยนะคะ เนี่ย มันก็จะออกหวานๆนะคะ แกงหมูใส่สับปะรด ขอบคุณทุกการรับชมค่ะหอมนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เราจะไม่ใส่ไฟแรงนะคะ เราจะทำอ่อนๆ มันจะได้ไม่ไอ้นั่น มันจะได้ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงเนี่ยเขาจะไหม้เร็วนี่ค่ะ เพราะว่าในน้ำพริกมันมีขิงมีข่านะ มันก็จะมันมันจะกระเด็นด้วยนะคะทุกคน เราต้องทำไฟอ่อนที่สุดนะคะ เนี่ยให้เขาหอม ผัดให้เขาหอมนิดนึงนะคะ ผัดให้เขาหอมนิดนึง อันนี้ก็กลิ่นหอมแล้ว หอมนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาเอาใบมะกรูดทิ้งลงไป ที่อังกฤษนะคะ ใบมะกรูดก็เขาก็ import มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ช่องฟิตไว้ เวลาจะเอามาใส่อาหารเราก็ออกมาล้างนะคะ ออกมาล้างใช้ได้ค่ะ หอมเหมือนกันใช้ได้ อันนี้เราก็เคี่ยวกะทิต่อนะ เราก็จะเคี่ยวกะทิต่อไปโอเค วันนี้เราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ เขาเรียกว่าพอกลอยนะคะ เนื้อหมูล้วนๆนะคะ ไม่มีมันนะคะ แล้วก็จะมาสไลด์เขาเป็นคำๆนะคะ สไลด์เขาเป็นคำๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้เนื้อหมูอย่างดี เนื้อหมูที่อังกฤษเนี่ยไม่แพงนะทุกคน เปรียบเทียบกับเนื้อหมูที่เมืองไทยนะ เนื้อหมูที่เมืองไทยแพง เวลาจะกินหมูกระทะทีก็ต้องกลั้นใจซื้อนะที่เมืองไทยที่นี่หมูไม่แพง เอ่อ หมูราคาถูกที่เนี่ย หมูเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ไม่แพง คนอังกฤษส่วนมากเนี่ยเขาจะกินเนื้อวัว เขาจะชอบเนื้อวัวนะคะ แต่คนไทยเราเนี่ยชอบกินเนื้อหมู มันก็เลยเสร็จเรา เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยเราทำได้หลายอย่างนะคะทุกคน อาหารไทยเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ใช้เนื้อหมูเนาะ เวลาซื้อมาบางทีเราก็จะซื้อมาก้อนใหญ่ๆนะคะ เราก็จะหั่นสไลด์สไลด์แล้วเราก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้นะ ใส่ช่องแข็งไว้ แล้วก็เอามาออกมาทำกินเป็นเป็น portion นะคะ อ่า แล้วก็จะหั่นที่มันเป็นเนื้อ